speed 2 speed 3จะเสียงดังเหมือนพายุเลย
ครับเย็นไหมอ่ะ
เย็น
<laughs> สวัสดีครับกบกับก๊อฟ channel มาแล้วครับวันนี้ ผมมาเสริมสมรรถภาพให้น้องกบก็คือ ติดพัดลมให้ คุณหยินครับ <laughs> คุณหยินร้อนรถกบมันร้อนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน ตะวันไดนาโมเอาพัดลม ไอ้นี่มันของอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นของรถตู้
ของรถตู้
แล้วก็พามาครึ่งนึง
แล้ว ก็ผ่าครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องหาตัวแขวนครับติดตรงนี้เพราะว่า เฮียบอกว่า ไม่อยากเจาะรถเสียดายรถ เห็นไหมผมพาเฉพาะตัวนี้มานะ และตัวนี้ก็คือ ได้จากแกหมดเลย สำหรับใครสำหรับตุ๊กตุ๊กหน้ากบนะครับที่ว่า แฟนบ่นว่าร้อนหรือว่าลูกบ่นว่าร้อนอะไรผมว่านี่มันก็เป็นหนึ่งทางที่น่าจะแก้ปัญหาได้
อ๋อคืออันนี้ก็คือแขวนกับบานู้นเลยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยแขวนลงไปในบ่าแล้วไม่มีหล่นไม่มีร่วงเนี่ยไหนเห็นไหมครับเมื่อกี้ที่ทำก็คือมันมีบ่าตรงนี้ครับเฮียก็ทำที่แขวนลงไป
ข้างหลังพอดีเลยนั่นนะ ตัวนี้ถอดใหม่ได้ไหมแล้วก็หันตัวผู้มาทางนี้เดี๋ยวเอาไว้จับข้างหลังไม่งั้นมันจะหงายท้องมันหนัก
น่าจะได้เดี๋ยว
ตรงของไฟนี้พอดีมันอยู่ข้างบน โอ้อยู่ตรงขอบแก้มไฟพอดีเลยเบอร์12นั่นแหละ อันนี้จับได้ไหม เพราะว่ามันติดแก้มไฟ
เลี้ยวหัวไปทางนู้นก็ได้
เกี่ยวมือดันเอาเลย
อย่า เดี๋ยวเปลี่ยนน็อตให้ยาวแล้วก็ให้มันเอาอีกตัวนึงไปจับข้างในเลยมันหมุนตาม เอาที่รถเข็นนี่ก็ได้ไม่รู้12หรือ 13 14
ไหนเฮียลองหมุนดูก่อนเฮียลองหมุนดูหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวเอา12 13 14ไปเลยไม่รู้ว่าใช้ตัวไหนอะ ใจแหวนนะ12 13 14แหวนผ้า เอามา3ตัวเลย ก็ไม่รู้เบอร์อะไร
เห็นไหมครับดูรถแกดัดแปลงกัน เหมือนเมืองนอก ไทยทำไทยประดิษฐ์
อ๋อไม่ใช่ไทยทำนะจีนทำไม่จีนบาบา จีนบาบา13 14แล้ว12ครับ12
ต้องนานว่ามันอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ยน้ำอะไรไหลวะ <laughs> พอเปิดปุ๊บน้ำไหลเลย
น้ำตาน้องกบ
อ้าวดึงออกไปเลย เอ็นที่ยาวแค่ไหนเนี่ย
รักแฟนที่สุดในโลก <laughs> ถ้าทุกท่านเห็นหน้าแฟนผมที่ถ่ายให้นี่ทุกท่านจะเข้าใจบรรยากาศเลยเขาอะมันทำหน้าแบบนี้เลย <laughs> มากันได้ครับตะวันไดนาโมทุ่งลุงนะครับก็คือ จำง่ายๆนะเลยจาก ธนาคารกรุงไทยมา100 เมตร
ตรงข้ามตรวจสภาพ
ตรงข้ามตรวจสภาพตลอ.สิริวัฒนาครับ ตรงข้ามกันเลยก่อนถึงไปรษณีย์ทุ่งลุง ก็จะมาเดี๋ยวก็โทรนัดแกก่อนเพราะว่าแกจะรับงานทีละคัน2 คันครับแกรับไม่เยอะเพราะแกทำไม่ทัน อินดี้
เดี๋ยวผมเป็นคนขันเอง
ผมขันง่ายกว่าไหมไอ้อะ
ได้ผมจับ
น้อยทำอะไรคะ
เดี๋ยวผมขัน กุ๊ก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  ขันแบบนี้ไหมอะ
ไอ้นั่นไปขันกับนกหน่อย ไปขันกับรถ เดี๋ยวอย่าเพิ่งผมเอาแจใส่ก่อน เอาใส่ตัวเมียเลย แล้วก็ขันเลย
ขันให้แน่นอย่าให้ขาดอย่างเดียว
ไม่ละครับ คงไม่
โผล่ไปเยอะไหม ใส่น็อตตัวเมียได้สักตัวไหม
สองตัว ใครสนใจก็ที่บ้านผมยังมีอีกลูกนะครับ ราคาคุยกันได้ อ๋อไม่ดิไม่ขายแล้วพอดีใส่รถมี2-3 คัน แต่ผมหาได้ แถมบริการตัดให้ด้วยก็ได้
ลบคม ว่าเหล็กนี่มันจะมาจากโรงงานมันจะคมมากเลย ต้องลบออกก่อน ไม่ลบออกปากมือ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ขนาดเหล็กรูยังลบคมอะว่าใส่ใจรายละเอียดขนาด
เนี่ยขาดไม่ได้ จับตรงนี้ออกมา มันเป็นรูปตัว L ครับ เดี๋ยวต้องทำขึ้นมาก่อน มันเป็นรูปตัว L ก็จะจับอย่างเงี้ย
ง่ายก็ เอาตัวที่ว่างนี่แหละ ปานี่ออก
คือเราต้องทำขาข้างหลังให้มันครับเพราะว่า เดี๋ยวไม่งั้นอ่ะมันจะกระดก ตอนคิดนี่เหมือนยากนะพอผ่า <laughs> ง่ายมากเลย เห็นไหมครับทุกคนผ่าเสร็จ ลบคมก่อนเดี๋ยวบาด เอาตัวนี้เฮียเพิ่งทำใหม่เหรอ ตัวกระดาษทรายเนี่ย
ทำไหม
ทำเองเหรอ
ทำเอง เมื่อก่อนมันเป็นหินมันทำงานไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบกระดาษทรายมันง่ายกว่า
เฮ้ย แล้วเฮียใช้อะไรทำมั่งนี่ก็คือ
หาอุปกรณ์ที่มีในร้านทั้งหมด อะไรก็ได้ที่เก็บมาไม่ต้องซื้อ
ปกติหินเปียกฝั่งนี้มันจะเป็น เนี่ยครับเป็นลวดฝั่งนี้เป็นหินแกบอกในเมื่อไม่ได้ใช้อะไรก็เป็นกระดาษทรายดีกว่าแกก็ เก็บเครื่องมือในร้านทุกอย่างครับที่มันไม่ได้ใช้เอามาทำเอง อันนี้งบประมาณการทำเท่าไหร่อ่ะ
100
100คือค่ากระดาษทราย
ค่ากระดาษทรายกับค่าบานพับ
100
เพราะว่าต้องซื้อกระดาษทรายกับบานพับที่เอามาตั้งสายพานเนี่ยบานพับตัวนี้บานพับประตู
แล้วโช้คนี่ทำงานไงครับเนี่ย
ช่วงนี้ของลูกค้าที่เหลือมาใส่
ไม่มันทำงานยังไงอ่ะ
ตั้งสายพานให้ตึงตลอดไง
แล้วอันเนี้ย
ไอ้นั่นที่ตั้งของเฉยๆพอดีก้านมันเหลือพอดีที่นั่งเหล็กมันว่างอยู่ก็เลยเอามาตั้งของ
อ๋อ เวลาทำงานทั้งของ
เวลาทำงานก็มาตั้งที่นั่งเหล็กของมอเตอร์ไซค์ ใส่ที่บ้านนี่แหละ ก็ดีกว่าทิ้งไป ใช้ประโยชน์ได้แล้วก็มาใช้
เห็นไหมครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็คือเหล็กที่จะจับตรงนี้ไง
นี่ก็คือจับ
ต้องสร้างเพราะว่ามันหายไปแล้วของมัน
บอกแล้วนะครับว่าแกทำงานแกละเอียดมาก งานแกจะแบบออกมาค่อนข้างดีเลยครับ
น็อตที่ร้านใช้น็อตกันคลายทั้งหมดเลยมันจะไม่มีหลุดเนี่ยมันเป็นจานน็อตกันคลาย
น็อตที่ร้านก็ใช้น็อตกันคายนะครับ
ไม่ต้องดัดโค้งไปประมาณสุดนิ้ว
ไหนดัดตัวไหนอะตัวนี้ใช่ไหม
เนี่ยดัดให้มัน
เอาดัดไปตรงนู้น
ไปหารูนี้คือตรงนี้ต้องวิ่งคอมาไปประมาณแค่นี้
นิ้วคอมา3 นิ้ว 3 นิ้ว
โป๊ะโดนกล้องยุ่งเลย
3 นิ้ว ยาความนี้มีแบบ เพื่อจะได้ต้องเป็น
เห็นไหมสามลูกเมื่อกี้ที่ว่า แต่ก็ไม่ได้เป๊ะๆเสมอไป โอ้ย ไม่ตรงไม่ตรงเอาขยับไป อึ๊บชึงอึ๊บชึง นี่อยู่ได้ไหม
ไม่น่าจะไปไหนแล้วเนาะ เนี่ยครับที่เราเอาน็อตเมื่อกี้ก็ ใส่ตัวเหล็กรู
นี่ครั้งนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วอยู่แล้ว ตั้งไว้เฉยๆยอดถอดน็อตตัวเดียวยกวิ่งเลย
ดีเลยเฮียไม่ต้องเจาะรถ
นี่ กดแล้วก็ดู
นี่
คนไม่ได้กินน่ะเครื่องมือกิน
บาลับ บาลับนะครับไม่ใช่บาลับ
สั่งแล้ว
นี่ก็งานสร้างอีกแล้วครับ ไอตัวนี้ผมกลัว
ตัวนี้ไม่มีอันตรายครับ นี่ไม่มี
แล้วเขามาจ้างอย่าทำเลยนี่
มา
ไอ้เครื่องนี่
อันนี้ลูกค้ามาซ่อมแล้วไม่เอากลับ ขายก็ขายไม่ได้ก็เลยเอามาทำใช้แท่นนี้ก็เห็นมันสมบูรณ์ก็เลยเอามาผสมทำไว้ตัดของเล็กๆไงใหญ่ๆก็ไม่มี ดีกว่าเลื่อยไง ก็แกะ
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวแกทำเสร็จแกต้องไปผมว่าแล้วนะครับ
เป็นรูป ลบคม
ลบคม
ใช้กระดาษทรายมันเร็ว
อันนี้เนาะ
มันจะไม่หมุนตามพอมันแน่นมันก็ล็อกเลย แต่ด้านล่างนะเมื่อกี้ แต่เนี่ยด้านล่างถูกแล้ว เนี่ยจับข้างเดียวก็ล็อกได้เลย
สบายเลยเนาะ
เพราะว่ามันไม่หมุนตามไงมันมีฟันล็อกไว้เลย
ไม่ใช่
ถ้าน็อตทั่วไปต้องจับแปรสองตัว อันนี้ตัวเดียวอยู่เลยเห็นไหมอยู่เลย โอ้ยไม่หมุนเลย
นี้ เราก็ใส่พอดีมันมีรางเราก็เลยทำบ่าให้มัน แค่นี้ ก็สิบ
แกทำงานค่อนข้างละเอียดครับ แล้วก็ ราคาก็ไม่แพง ราคาสูสีพองานละเอียดมันก็ธรรมดาครับงานฝีมือแล้วก็ เราไม่ต้องรอช้าไง บางทีแบบช่างบางงานเอาไปดองบ้าง ยิ่งรถคลาสสิกเดี๋ยวยิ่งเจอบ่อยเลยครับคือไปจอด นิดเดียวแต่ไม่ทำให้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมใช่ไหมครับ แต่ถ้ามาที่เนี่ย ถ้าให้ดีนะก็คือ โทรมาหาแกก่อน ถ้าโทรแกจะนัดได้ว่ามาตอนเย็นมาตอนเช้าหรือว่ามาตอนไหน หรือว่าไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ ทุกท่านจะได้ รถทุกท่านจะได้ทำเลยไม่ใช่มานั่งรอดองงานไม่มีที่นี่
ระบบซ้ำย้ำสายนี่แบบเยอรมัน แบบสลิงอ่ะแบบสลิงมันดึงไม่หลุดอะขาดอย่างเดียว นี่สไตล์เดียวกับความแน่นเท่ากับสลิง เพราะตู้ control อ่ะปกติเขาใช้สลิงผมใช้สายไฟย้ำอย่างเงี้ยแล้วก็ยึดฝาไว้ไม่ให้ฝามันร่วงลงไป ใช้หลักการเดียวกันแล้วก็ตำแหน่งรูครึ่งนิ้ว ขึ้นแบบ
เห็นไหมครับ งานเล็กๆก็ต้องทำแบบ
ขึ้นแบบก่อนรูตรงยังไม่ตรงเพิ่มอีกนิดนึง
เห็นไหมครับ งานละเอียดมาก ขนาดนิดหน่อยก็ต้องวัดให้มันได้องศาเพื่อ รูมันได้เข้ากลางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่แกดัดเหล็ก
วิธีเอียงก็แป๊บเสียบเข้าไป
แล้วก็ชักมาจากรูมัน1 นิ้ว ก็คือนิดเดียว1 นิ้วปึ๊บนี่คือ1 นิ้ว ประมาณนี้ปึ๊บ1 นิ้ว
แม่นจังเลยว่ะ
แม่นจังเลยผิดข้าง
ถูกเป๊ะเลยตรงด้วย ตามที่วัดไปเลย นี่รูก็ตรงอีกต่างหากรูนี้ มือมันกว้าง
ได้ครับ
ถ้าใกล้ๆชนในนี้
ได้ครับ
ได้ไหมจังหวะนี้ได้ไหม
ได้ไง
แล้วเราจะเจาะ ปรับโหมดเป็นแบบบิดนะครับ จะมีสองแบบให้เลือกเมื่อกี้คือแบบโยกแต่ผมถ้าเกิดโยกผมคิดว่ามันน่าจะเกะกะ เดี๋ยวหาอะไรมาลองนั่งหน่อยดีกว่า ผมว่าบอกออกแล้วแกไม่มีที่นั่ง
ใส่ได้ไหม
ใหญ่ไปไหมอ่ะ
แผงประตูผมเนี่ย แผงประตูรถผมนี่แหละ แต่ว่าคันเกียร์
ปิดกันเกียร์
โอ้แม่นจัง พอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะ เสากันชน
โอเคโอเค ตอนนี้ใช้สว่านจีนเจาะดีมาก
โอ้โหแน่นเปี้ยเลยแทบจะไม่หมุนตามเลย
ใส่เข้าเนี่ยเหรอ นี่ ดูดีเลยอะเฮียอ๋อนี่ก็คือเสียบปลั๊กได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยแล้วก็ต่อไฟมาเส้นเดียว ก็เย็นเย็นเลยละหนาวเลยละ อันนี้3ถ้าเปิด3ตลอดนี่หนาว ต้องเปิด2กับ1
ครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว
นี่ดูส่งที่พัดลมอันนี้ นี่ speed แรก speed 2 speed 3จะเสียงดังเหมือนพายุเลย
ครับเย็นไหมอ่ะ
เย็น เย็นแบบธรรมชาตินะ เย็นแบบธรรมชาติ
เอาละครับนี่เสร็จแล้วสวยเนียนกิ๊บกิ๊บ เดี๋ยวไปทำความสะอาดหน่อย
แต่ว่ารู้สึกว่าสีมันจะเข้ากับรถนะ <laughs> สีมันจะเข้ากับรถอยู่นะ
มันมอมแมม
รถก็มอมแมม <laughs> speed 2 speed 3จะเสียงดังเหมือนพายุเลย
ครับเย็นไหมอ่ะ
เย็น เย็นแบบธรรมชาตินะ เย็นแบบธรรมชาติ
เอาละครับนี่เสร็จแล้วสวยเนียนกิ๊บกิ๊บ เดี๋ยวไปทำความสะอาดหน่อย
แต่ว่ารู้สึกว่าสีมันจะเข้ากับรถนะ <laughs> สีมันจะเข้ากับรถอยู่นะ
มันมอมแมม
มันรถก็มอมแมม
เอาละครับและตอนนี้ก็ติดตั้ง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เปิดใช้งานก็อย่างที่ทุกท่านเห็นแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอฝากร้านเฮียตะวันไว้ด้วยเพราะว่าเป็นญาติกัน <laughs> ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็มีปัญหาอะไรก็สามารถโทรมาถามได้นะครับยินดีรับให้คำปรึกษาเท่าที่ผมสามารถจะ ให้คำปรึกษาได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็พอดีรถผมหัวเทียนบอด แล้วผมก็ไปซื้อหัวเทียนอันนี้มัน บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับแต่ผมเพิ่งรู้ ว่ารถผมนะไหมฝนตกแล้วหัวเทียนมันชอบบอดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือหัวเทียนทางเนี้ยครับ ทางซ้ายมือครับ มันเป็น W24PE เนี่ย ถ้าเกิดเรียกตามศัพท์ก็คือมันเป็นหัวเทียนเย็น สำหรับรถวิ่งเร็วๆครับ แต่เจ้ากบเรามันวิ่งช้ามันก็เลยบอด แล้วนี่ครับหัวเทียนที่เหมาะสมของเขาก็คือ W22 EP ครับ เป็น ทีนี้รถผมก็น่าจะไม่บอดแล้วเจ้ากบ เดี๋ยวเราลองใส่ดูแล้วลองวิ่งดูนะครับอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ผู้ที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับผู้ที่ไม่รู้ทีก็เหมือนผมก็ได้ไม่ต้องหัวเทียนบอดกันอีกแล้ว